ยินดีต้อนรับสู่ช่องไทยออโต้วิปแหล่งรวมข่าวสารยานยนต์รีวิวรถใหม่และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ในประเทศไทย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยอดนิยมของ Honda ที่หลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือ Honda Click 125i และ Honda Click 160i ซึ่งถือเป็น 2 รุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัวด้วยดีไซน์สปอร์ตทันสมัยและเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการขับขี่ เริ่มจาก Honda Click 125i รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP ขนาด 125 cc แบบ 4 จังหวะระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ให้การประหยัดน้ำมันและมีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม การออกแบบภายนอกดูโฉบเฉี่ยวและเน้นความสปอร์ต มีไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ DRL ที่ดูเท่และเพิ่มความปลอดภัยในทุกเส้นทาง หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลที่อ่านค่าง่ายแสดงผลครบทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันและระยะทางนอกจากนี้ยังมีระบบเบรก Combine Brake CBS ที่ช่วยให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับราคา Honda Click 125i ในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ 52,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มองหารถออโตเมติกขนาดกลางที่ทั้งสวย ประหยัดและทนทาน ต่อกันที่ Honda Click 160i ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ยกระดับความสปอร์ตและความแรงขึ้นไปอีกขั้น มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 157 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงบิดที่ตอบสนองไวขึ้น และมีอัตราเร่งที่ดีกว่ารุ่น 125i อย่างชัดเจนนอกจากความแรงแล้วคลิก 160i ยังมาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันที่ดูทันสมัยและดูดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED แบบแยกส่วนหน้าปัด Full Digital LCD ที่แสดงผลครบครันระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าเพิ่มความมั่นใจในการเบรก และยังมีระบบ Smart Key ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นอีกระดับ ในเรื่องของพื้นที่เก็บของคลิก 160i ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยพื้นที่ใต้เบาะขนาด 18 ลิตรเก็บหมวกกันน็อกหรือสัมภาระเล็กๆ ได้อย่างสบายส่วนความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งโครงสร้างตัวถังแบบ SAF ที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นในการขับขี่จริง สำหรับราคาของ Honda Click 160i ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 66,000 บาทขึ้นอยู่กับสีและดีลเลอร์ในแต่ละพื้นที่ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถที่มอบทั้งความแรง ความทันสมัยและความปลอดภัยในหนึ่งเดียว หากคุณกำลังมองหารถออโตเมติกดีไซน์สปอร์ตใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda Click 125i และ 160i เป็น 2 ตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะและราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องการขับขี่ในเมืองอย่างคล่องตัวและมีความประหยัดเชื้อเพลิง อย่าลืมกดติดตามช่องไทยออโต้วิปเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่รีวิวเด็ดๆ และข้อมูลที่น่าสนใจในวงการยานยนต์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ